นี่งาม
สวัสดีเจ้า สวัสดีวันลอยกระทงเนาะ นี่น้องจอยอันลองมานั่งตี้เปิ้นอันจะประกวดนางนพมาศ ผ่อเหมาะขนาดเจ้า แต่ละหมู่บ้านเปิ้นก็จะแป๋งอันซุ้มหื้อนั่งเป๋นกั๋นเป๋นกั๋นอย่างอี้ไปเลยเนาะเจ้า เดิ็กมาแหมน้อยเฮาก็จะจุดผางประทีป
เฮามาจุดอันผางประทีปกั๋นเจ้า เอ๊ะ แต่เจ้าอันได้ยินอี่ป้อว่าเปิ้นอันจะมีประกวดนางนพมาศอี้หอ เดี๋ยวไปผ่อดีกว่าเนาะ ถ้าจะงามพ่องเปิ้นว่านางนพมาศปี๋นี้นะ เดี๋ยวไปผ่อกั๋นเจ้า ถ่ายป้ามัน นี่ก็รอนะ ก็รอ เขาจัดงาน โอ้ ปลาลิม ปลาลิมอะ
ลูกเกียดนี่ข้างใน ลูกเกียด
โอ้ ซุ้มนี่งาม อันนี้มางาม
ยิ้มแล้วครับ
ลูกไก่ ลูกไก่ ได้ปีใจกันเนี่ย
ฝาก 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 โอ้ย สวยมาก อ่ะ เจลี ฝากนะ ครับ อันนี้ธรรมชาติ
ธรรมชาติยิ่งกว่า ของเฮาก็แบบ เต็มที่เลย เจ้า ตอนนี้น้องจอยอันอยู่ตี้จัดงานนี่ละเจ้า หมู่บ้านหนองไหว หวานเจี๊ยบ
A few moments later.
ที่เพราะฉันไม่เข้าใจ
ก็ได้เวลาเปิดแล้ว อาลาดินซะ ซะ ซะ ซะ
โซ่เลย
ย่า เอาไม่ต้องคำหมอ คำมาเลยได้ไหม เยอะ เยอะ อาลาดินซะ ซะ ซะ
No, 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 no way out. No, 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 no way, no.
โอ้โห ไอ้ตัวนี้เข้มว่ะ
อยากให้เป็นตำรวจ ทหาร ร่ำรวยหรือเป็นนาย